ตอนนี้ดีเดย์กำลังจะข้ามมาแล้วค่ะ มาแล้ว การไปหาหน่อไม้ประมาณ30 นาทีของดีเดย์นะคะ เร็วมากค่ะ แต่มารอบนี้นะคะ ไม่มีชาวบ้านพามานะคะดีเดย์มาคนเดียวเจ้า ดีเดย์สู้สู้ มุกตา พ่อมาแล้ว ดีเดย์จะข้ามน้ำมาคนเดียวนะคะ ดูสิว่าจะได้ไหม ไปแล้วค่ะ ขอนตัวนั้นไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ ดีเดย์จะใช้กำลังภายในสุดชีวิต ในการจะข้ามมาคนเดียว เรามาจะช่วยนะคะ น้ำแรงมากเลยค่ะ FC ยังบอกว่าลึกกว่าเดิม น้ำลึกกว่าเดิมนี่ตอนข้ามไปนะคะ ตอนข้ามไปยังไม่ถึงหัวเข่าแล้วตอนนี้จะถึงหัวเข่าแล้ว <laughs> ดูซิว่าเขาจะทำได้ไหม มันเป็นการหาหน่อไม้ที่แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> มุกตาตบมือให้พ่อหน่อย มุกตาคุณพ่อสู้สู้พ่อสู้ตาย เนี่ยน้องมุกตายืนดูพ่อนะคะ นั่นน่ะ พ่อมาแล้ว มาดูซิว่าดีเดย์จะได้หน่อไม้เยอะไหมคะน้องไม่ลงไปลูกไม่ลงไป เย้ ข้ามมาแล้ว มาดูสิคะว่าหน่อไม้ได้เยอะไหม บอกมาเลยเหรอ อ๋อ โอเค
ได้เห็ดมาด้วย
สำหรับการหาหน่อไม้ที่แบบโอ้ได้เห็นมาด้วย
อันนี้ของแถมนะครับ
ของแถมคือเห็ดหูหนู
เราไปใส่แกงหน่อไม้นะครับ
โอเค การหาหน่อไม้ที่แบบชีวิตแลกด้วยชีวิตนะคะ <laughs> ตื่นโคตรตื่นเต้นมากเลยค่ะ <coughs> ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ มา เราจะขึ้นรถเครื่องกันเดี๋ยว
เอามุกตาไป
แม่น้องมุกตาต้องเดินก่อนค่ะเพราะรถมันแรง รถมันแรงต้องเดินก่อนนะคะ น้องขึ้นรถค่ะ
ขึ้นมาขึ้นเร็วๆ
ง่วงมั้ง ให้ดีเดย์นำรถขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เดินตาม ส่วนคลิปนี้ เราก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดีเดย์ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ